สวัสดีค่ะมีรถซวยลูลามานําเสนอกันอีกคันหนึงแล้วนะคะท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะกว้างนั่งสบายแอร์เย็นขับดีมากๆเลยนะคะสําหรับรถคันนี้ค่ะ h o นไ้้คอร์ด 2.4L Navigator เกียวโตคันนี้ปี2008ค่ะราคาโปรโมชั่นขายถูกสุดๆเลยนะคะ319,000บาทเท่านั้นภายในนะคะดูสิคะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะคันนี้ปรับไฟฟ้าด้วยนะลายไม้รอบคันสภาพสวยมากๆเลยฟรีดาวส่งเดืน และแค่เจ็ดบาทเองนะเดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะตามแอมไปดูเลยค่ะนี่ค่ะรถสวยหรูหลานะ่าใช้มากๆเลยนะคะค o นแอร์สองจุดซีเอลเนวอกเตอร์ท็อปสุดเกียอโต้ปี2อ0พค่ะราคาโปรโมชั่นของเราที่3 1มแ0นหบาทเท่านั้นฟรีดาส่งเดียวแค่7,000พบาทเองค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้านะคะกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะลายไม้นะคะแอร์แบ็กเอเบสกุญแจรีโมทวงมัลัยมันติฟังก์ชันค่ะแอร์ระบบดิจิตอลนะคะเครื่องเสียง AM, FM, AUX แล้วและก็ซีนะคะจอร์ n เน i วิ t o เกเตอร์นะคะ กล้องสองถอยมีบูชูดิง่างห่างด้วยนะคะท็อปสุดของรุ่นเลยนะสภาพดีเครื่องยนต์เงียบสุดๆเลยค่ะติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะมีแอร์ตอนหลังด้วยอุย้ยด้านหลังกว้างมากๆเลยค่ะยืดขาได้เลยนะคะคันนี้สภาพดีค่ะรู้ลากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ราคาเบาๆนะคะขายถูกสุดๆเลยนะคะเป็นเครื่องยนต์ VTEC h 2.4เครื่องแรงขับดีสุดๆเลยนะคะ ทะเบียนสวยตัางหาก C C C 1ค่ะเติมน,น้ำมัน20 e ก็ได้ด้วยนะดูสิคะกวางมงมากเลยนะสภาพดีค่ะเอกสารในการจัดไฟนั้นก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะสำเนาทะเบียนบ้านสเด่นเมนต์ย้อนหลัง6เดือนแล้วก็ใบรับรองกินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะใครมองหารถสวยหรูลากว้างขวางนั่งสบายหน้าช้ยฟูลออปชั่ขับดีต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ จะเปิดฝากระปรงหน้าให้ดูค่ะนี่ค่ะเครื่องยนต์2.4 VTEC นะคะสภาพดีมากๆค่ะใครกำลังมองหารถสวยหรูหลากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ขับดีสุดๆเลยนะคะต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Honda Accord 2.4L Navigator ท็อปสุดปี2008ค่ะสนใจยงังไงโทรสอบถามราะเดียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์092 050858ติดต่อแอมค่ะหรือจะทักไลน์ไม่ได้นะติ๊กที่ช่องไอดีนะคะพิมพ์092 5050858มาสอบถามรายเดียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะยินนี้ข้อมูลค่ะออกร้นไม่ยุ่งยากนะคะโทรมาปรึกษาได้เลยนะแล้วพบกันใหม่คะ่ะบ๊ายบายคะ่ะ